สวัสดีครับวันนี้จะมาเสนอนะครับแบบ อีกสไตล์นึงนะครับฝาครอบเครื่องนะครับตัวนี้จะเป็นแบบมีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับตัวนี้ลักษณะงานจะหมุนได้ทั้งสองฝั่งเลยครับผมแล้วแต่ลูกค้าชอบลักษณะสีนะครับผมเป็นงานอลูมิเนียมนะครับมีแบบน็อต ซ้ายขวานะครับอันนี้คือน่าจะเป็นด้านซ้ายครับตัวนี้น่าจะเป็นด้านขวานะครับผมอุปกรณ์ตรงนี้จะต้องแถมมากับตรงนี้เพื่อใส่ด้านขวาของรถ MSX อย่างเดียวนะครับผม เป็นงานอลูมิเนียมครับงานอลูมิเนียมสามารถหมุนได้ครับน็อตตัวนี้ก็จะมีหมุดหลายสีครับ อย่าลืมนะครับลักษณะหมุดจะเป็นหมุดสีนะครับผม หมุดสีจะเป็นหมุดสีแดงสีดำแล้วก็สีม่วงครับสามารถเปลี่ยนได้ครับ จะเป็นน็อตพวกเบอร์10นะครับผมใช้หกเหลี่ยมขันเอาลักษณะจะเป็นน็อตเบอร์10มีลักษณะแบบนี้สามารถใช้น็อตตัวเดิมแล้วเปลี่ยนอันนอกเอาได้นะครับผมอันนี้คืออุปกรณ์แถมนะครับใส่เฉพาะ MSX นะครับผมเป็นงาน beemotorpart ครับงาน CNC นะครับผมใส่ MSX อย่างเดียวนะครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบครับมีทั้งซ้ายทั้งขวาครับพอใส่ไปแล้วทำให้รถดูสวยงามครับแล้วจะหมุนได้ทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผม จาก beemotorpart นะครับ